เรามาดูนะครับภายในเครื่อง ชาร์จแบตเตอรี่ ที่เป็นแบตดั้งเดิมนะครับที่ใช้หม้อแปลง อันเป็นด้านหน้านะครับ ของเครื่องชาร์จนะครับ ตัวนี้ nameplate ก็บอกว่า output 90 โวลต์ DC 100 แอมป์นะครับ แอมมิเตอร์ full scale อยู่ที่100นะครับ เราจะเห็นอยู่ที่100นะครับ นี่เป็นเบรกเกอร์ output นะครับ เบรกเกอร์ input นะครับ ไฟแสดงนะครับสถานะ on ครับ selector switch ปรับโวลต์นะครับ ปรับโวลต์ได้ถึง90โวลต์นะครับ DC นะครับ อันนี้เป็น selector ปรับแอมป์นะครับ selector ปรับแอมป์นะครับ นี่เป็นภายในของเครื่องชาร์จแบบดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟเข้านะครับ220โวลต์นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟออกนะครับอันนี้เป็นแอมมิเตอร์ นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ ครับ เลือก โวลต์ ปรับโวลต์กับปรับแอมป์นะครับ ปรับโวลต์กับปรับแอมป์นะครับ สองอันเนี้ย ตรงนี้จะเป็นแผงของไดโอดนะครับ ไดโอดจะอยู่ข้างในเราจะเห็นนะครับไดโอดมีไดโอดอยู่ข้างใน ครับ ต่ออยู่ข้างในเป็นไดโอดนะครับ ไดโอด ตัวไดโอดนะครับ ไดโอดจะมีอยู่8ตัวนะครับ สังเกตนะครับนี่ไดโอดนะครับ ด้านนี้ก็จะมีไดโอดอีก ครับ ครับ มีด้านละ4ครับ ด้านนู้นก็4นะครับ จะมี2จุดที่ไฟเข้านะครับคือจุดนี้ ครับ กับจุดนี้นะครับไฟลบเห็นไหมเขาจะเขียนสัญลักษณ์ นะครับ ตัวนี้เป็นเพจของไฟลบออกนะครับ อันนี้เป็นเพจของ ไฟบวกออก แล้วมันทำเป็นหน้าที่ระบายความร้อนด้วยนะครับตัวเนี้ย หน้าที่ระบายความร้อนด้วย นะครับอันนี้เป็นหม้อแปลงทองแดงจะมีอยู่หลายแท็บนะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับวงจรภายใน เครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบบหม้อแปลงแบบดั้งเดิมนะครับ